กัดไม่โดน โอ้ยกัดโหดด้วย กัดโหดด้วย มีตัวกัดโหดด้วย อ๋อ ตามมากัดแล้ว ตัวมันเล็กนะ เราต้องเปลี่ยนเหยื่อ นี้เดี๋ยวเราลองใช้เป็น ตุ๊ดติ๋วบอยเทพ นะเดี๋ยวเราลองใช้เป็นตุ๊ดติ๋วครับผม เมื่อกี้มันกัดไม่โดนได้ยังไงวะมันเป็นไปได้ยังไงวะ มันอยู่แถวๆนี้ มันอยู่แถวๆนี้ มันอยู่ที่เดิมเลย มันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิม เอาตัวมันขึ้นมา ไหนวะ กระเด็นกระดอนเลย กระติ๋ว โอ้หลุดพอดี ติ๋วครับผม นี่ ยังใช้งานได้ดี กับปลาช่อนครับ กับหมายมหาชนของสี่ นี่ครับผม สวยๆกับสาย PE Strong ครับ จากค่ายบอยเทพ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป สวยๆเลยตัวนี้ หมายนี้ไม่เคยมาต้องลอง ดูซิว่า จะมีตัวหรือเปล่า ไอ้เรื่องเข้าป่าเข้าดงไม่ชอบเหลือเกิน จุ โดนแล้วจุกเลย จุกเลย โอ้โหไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่ด้วย เต็มคำเลยจุดติ๋ว โอ้โห น้องหุ่นมา เดี๋ยว gripper ก่อน อ้าปากสิจ๊ะ อ้าปากแล้ว นี่ เต็มคำเลย ตุ๊ติ๋ว โอ้ยนี่ กลืนลงคอกันไปเลย นี่ไซส์ มีครึ่งโลนะตัวนี้ งัดกันขึ้นมากับ คัน Amazon Go ครับผม SNS กับสาย PE 3นะครับสตองบอยเทพ แม่เด็ดจริงๆมันกินตุ๊ดติ๋วเข้าไปเลยครับผม โอ้เต็มคำเลยนี่ โอ้อร่อย โอเคผมจะ ลองหมายเดิมอีก หมายนี้ไม่เคยเข้ามา เมื่อกี้ได้ไปตัวแล้วเดี๋ยวเรา ดูตัวต่อไป มันจะมีตัวไหม จะมีตัวไหม เมื่อกี้ส่งลงคอไปเลย โดนอีกตัวแล้ว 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 ตัวเล็กก็เอา ตัวเล็กก็เอาโดนแล้ว หมายเดิมเลยตุ๊ดติ๋วอีกแล้วครับผม ใหญ่ๆก็โดนเล็กๆก็โดน โอเคเดี๋ยวเราไปตามตัวต่อไป สุดยอดครับผมตุ๊ดติ๋วจากค่ายบอยเทพบราเธอร์ มามันแน่นอนจริง มากับกาบกล้วยเลยเว้ยเฮ้ย เก็บปลาก่อนวันนี้ขอเก็บหมดนะครับ
ไปเติมด้วยคาราบาวแดงเพิ่มความร้อนแรงให้กับชีวิต
โอเคเดี๋ยวไป เก็บปลาก่อนถ่ายรูปด้วย
ถึงบ้านตามด้วยยาธาตุน้ำแดงกดแค่น้ำแกงโอ้ยเนี่ยแหละชีวิตโอ้ยมันดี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 แม่บอกให้ดูแต่ผมก็ดีโอ้ยมันดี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 เพื่อนบอกให้ดมแต่ผมก็ดีโอ้ยมันดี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 แม่บอกให้อมแต่ผมดันดูดโอ้ยมันดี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 จะให้ดีสงสัยต้องชิม
กระเสย ตรงนี้น่าจะมีตัวนะ
บ้านเมืองจะเป็นยังไงสิ่งหนึ่งต้องจำไว้ในใจ
โอเค เราสาดยาวๆกันไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
และชีวิตที่เราลิขิตเอง ว่าแล้วคบขาดต้องเติมมาแวะตรงที่เดิมเพิ่มพลังอีกทีกระทิงแดงมันก็เป็น150ชีวิตไม่มีลิมิตชีวิตลิขิตเองโอ้ยมันดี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 แม่บอกให้ดูแต่ผมก็ดีโอ้ยมันดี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 เพื่อนบอกให้ดมแต่ผมก็ดีโอ้ยมันดี
อย่างเงี้ยอยู่แน่นอนครับผม มันจริงๆเลยวะ โอ้แต่ติดมินิแก้ว ได้แล้วได้ตัวอีกแล้ว นะ มันแน่นอนนะปลากระเดิดยางบอยเทพ สุดจัดในย่านนี้ที่เขาบอก นี่ครับผม ว้า แน่นอนนะกับปลากระเดิดไอตาเดียวนี่ มา งัดกันขึ้นมาด้วยคัน SSS Amazon Go เวท 87 ครับผมที่ผมใช้ แล้วก็สาย PE Strong บอยเทพครับอันนี้เป็น PE 3 เหนียวเหนียวนุบนุบเลย โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วเก็บปลาก่อนครับ วันนี้เก็บหมด เดี๋ยว ปิดกล้องก่อนโอเคเมื่อกี้เรา ได้เพิ่มมาละ เก็บปลาละ เราจะเอาตัวต่อไปละตอนนี้ ว้าวสุดยอดจริงๆเลยนะ สุดจัดในย่านนี้เลย ปลากระเดิดยางบอยเทพ เราเปลี่ยนใช้ทุกเหยื่อครับผมใช้ หลายๆเหยื่อเพราะบางทีปลามัน เจอเหยื่อเดิมๆซ้ำๆมันก็ จำได้ครับทีนี้เราก็ต้องมาหาเหยื่อที่มันแบบ เปลี่ยนไปเรื่อย บางทีปลามันก็จะตกใจว่าเฮ้ยมันอะไรวะเงี้ย เราต้องจินตนาการครับทุกวันนี้ผมก็พูดคนเดียวผมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว หลอนอยู่คนเดียว เดี๋ยวดูซิมันจะมีตัวอีกไหม จะมีตัวอีกหรือเปล่า แต่ตัว ที่หลุดไปน่าจะใหญ่กว่าตัวนี้นะตัวหลุดมันใหญ่เสมอ ข้างไหน ข้างไหนมีฟองนะ มีฟอง มีฟองอย่างนั้นมันน่าจะเป็นปลาช่อนนะ มันไม่ใช่ฟองปลาดุก ไอ้เจ้าเราวิบเราวับเราวิบเราวับ อืม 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 โดนเลยครับลงไปจอด เจอจอดเข้าไป อร่อยดีครับ กินแบบนี้ก็เต็มคำสิจอด ไอ้จอดละวิบละวับละวิบละวับ แน่นอนนะจอดอะ วันนี้ก็ใช้หลายเหยื่อเลยนะครับ ลองให้ทุกเหยื่อลองให้ดูว่ามันใช้ได้ผลจริงนะครับผม นี่ กับจอร์ดนะครับ แล้วจอร์ดทำไมตัวบิดตัวเบี้ยวเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวจอร์ดมันจะกลับมาสภาพเดิมได้ครับผมเนื้อยางเหนียวนุ่ม โอเคสุดยอด นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าวันนี้เก็บหมดกับจอร์ดโอเคครับผม เมื่อกี้เราก็เก็บไปแล้ว นี่ จอร์ดบูดเบี้ยวเลยแต่ไม่เป็นไรครับ จอร์ดเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ฟึบฟึบนี่คืนทรงสภาพเดิมครับผม จอร์ดมันแน่นอนเห็นไหมครับ มา ใช้งานได้ต่อจอร์ด ไปลุยตี เดี๋ยวนะ ปรับองศาเบ็ดก่อนโอ้ได้แล้ว ลุยเลย ตี ไอ้จอร์ดละวิบละวับ
เชื่อผมวิบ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 เชื่อผม
ปลากัดแบบไม่ระแวงเลย
ไอ้จอดเที่ยยางไม่กร
ปลาบอกอีร่อยนะ
สายหัวมาหางสันดุกดี
ช็อตนะ
ไอ้จอดแล้ววิบแล้ววับแล้ววิบแล้ววับมา
ไอ้จอด
อยากจะเข้ามากัน
รวยแล้ววันเนี้ย
เยอะจนผมปวดข้ามา ไม่สิเลิฟไอ้จอดดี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 มึงรู้อยู่แล้วนะไอ้จอดมันมีอะไร แต่พอคนถามมึงก็บอกว่าไม่เท่าไร มึงลองมูสิมึงลองดูดีๆสิ กองก็ดีเป็ดก็ฟรีมึงไม่ต้องยืมใครปลาชอบเห็นเป็นต้องกัด action แบบนี้ ฉันโดนก็แล่นเข้ามากัดผมก็วัดไป3 ทีเอายังไงอันนี้เมนูอะไรดีเอามันไปลวกจิ้มเลยเอาที่มึงสบายใจไอ้จอดฮิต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  ตีแล้วสิบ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 พวกผมแม่งตีสักขี ไม่สิเลิฟไอ้จอดดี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  ไอ้จอดแล้ววิบแล้ววับแล้ววิบแล้ววับมาเห็นอยากจะเข้ามากันเยอะจนผมปวดข้ามา ไม่สิเลิฟไอ้จอดดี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 